ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ test เสียงนะครับส่งงานนะครับลูกค้านะครับก็เดินทางมาจากจังหวัดยโสธรนะครับผม ครับก็มารับเองถึงที่นะครับในชุดนี้นะครับ ครับก็ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดในราคานะครับ 15,000 บาทนะครับแนวตู้สูงนะครับตู้ sub bass นะครับแยกตู้สองชิ้นงานนะครับก็เป็นแนว10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก156โครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับผม นะครับก็เล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ 6.5 นิ้วนะครับจำนวน4ดอกนะครับ125นะครับแม่เหล็ก100นะครับผมโครงปั๊มนะครับจำนวน4ดอกนะครับเสียงกลางนะครับก็ มีเสียงแหลมนะครับทั้งหมด4ตัวนั่นเองนะครับแหลม จาน4นิ้วนั่นเองนะครับ ครับแนวตู้ครับก็จะประมาณนี้ครับมืดนิดนึงนะครับผม เสร็จพอดีค่ำๆนะครับก็เป็นแนวตู้สีส้มนะครับตัดด้วยลายสีดำนะครับกับลูกค้าที่เลือกเองนะครับผม ไฟขอบดอกเสียงกลางก็จะเป็นสีเขียวนะครับไม่มี step นะครับในชุดนี้ ครับ ระบบ pre control นะครับก็จะเป็น pre 7 band นะครับ ผม pre 7 band นะครับแยก sub อิสระ1ตัวนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับในงบนี้นะครับ ครับแล้วก็จะมีเครื่องเล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้นะครับ Memory Card ได้นะครับ AUX ได้นะครับในตัวเดียวนะครับบลูทูธก็ไกลพอสมควรเลยนะครับผม ครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับไฟสี1ตัวนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดตัวแอมนะครับ1ตัวนะครับทั้งระบบนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีวัดโวลต์นะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับเวลาไฟเกินหรือไฟตกนะครับเราเช็คได้ที่วัดโวลต์นะครับ ถ้าตกมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม หรือถ้าเกินมากก็ไม่เหลือนะครับต้องให้พอดีนะครับผม <laughs> ไม่ให้เกิน14นะครับ 14.5 ได้นะครับผม ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คสัญญาณ Input นะครับรองรับสัญญาณนะครับจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับหรือจะเป็นมิกเซอร์นะครับ ทีวีสมาร์ทโฟนต่างๆได้หมดนะครับกล่องสัญญาณจานดาวเทียมได้หมดนะครับที่เราต้องการให้ชุดนี้นะครับเป็นชุดขยายเสียงเองนะครับก็มาเสียบใส่2ช่องนี้นะครับแล้วก็มากดโหมดรับที่ตัว pre นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นช่องลมนะครับ เป็นทั้ง port ลมและเป็นตัวระบายความร้อนนะครับเป็นปล่องอากาศนั่นเองนะครับผมก็ออกแบบมาใช้งานให้สมบูรณ์นะครับ ครับผมในตู้ชุดนี้ก็มีล้อนะครับเลื่อนเรียบร้อยนะครับผม เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้นะครับผมงานประมาณนี้นะครับ Speakon นะครับ2ตัวนะครับเพราะว่าแนวตู้นี้เป็นตู้แยกสองชิ้นงานนะครับผม ครับแล้วก็ ระบบไฟนะครับผมเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับผมในชุดราคาเท่านี้นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับในคุณภาพเสียงนะครับ ผมก็1ตัวนะครับจ่ายกระแสไฟเข้ากับ power amp class D นะครับขับ sub 1ตัวแล้วก็ผ่าน นะครับผมไปเข้ากับ power amp class AB 4 channel 1ตัวนะครับขับเสียงกลางนะครับผมด้านบนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับเป็นน็อตหูกระต่ายบวกลบนะครับผมที่ผมออกแบบทำให้ลูกค้านะครับ ไปพ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์12 โวลต์เองนะครับผม ง่ายสะดวกขึ้นนะครับ ส่วนสายสเปคคอนซับก็ถอดเก็บง่ายนะครับใช้เวลาไม่ถึง10 วินะครับหมุนนะครับ สมบูรณ์นะครับ ครับผมจุดนี้ก็ ขอบคุณนะครับพี่ชายนะครับมาจากจังหวัดยโสธรนะครับก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันนะครับเขตต่อกันนะครับผม ก็มานั่งรอรับนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสเสียงนะครับฟังด้วยกันเลยนะครับ
Yo, yo, yo. Yeah. Mic check, mic check. Yeah. Gumagana ba to? Gumagana ba tong mic, Mel? Mel? Gumagana. 1096. Ako na muna. Sing. Ako talaga, ako talaga. Bilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night. Tapos na tayo? Tapos na. Salamat, hihina ako. Sorry, Mel. Sorry, Mel. Sorry. Sorry po. 1096. Ako na muna. Sing. Ako talaga, ako talaga. Bilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night. Tapos na kayo? Tapos na. Salamat, hihina ako. Sorry, Mel. Sorry, Mel. Sorry. Sorry po. Dude, pwede ba ako sa'yo rumektan? Sabi nung kaibigan ng kaibigan ko na hasla, hindi to basta-basta, mahirap maabot, mahirap makakolabo sa pera si Kuya Good. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Pag ako nakulitan, gusto ko na manakal. Biro lang, pero walang sinisino aming ka. 1096, Mandaluyong bayan ng mga buwang polo. 1096. Ako na muna. Sing. Ako talaga, ako talaga. Bilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night. Tapos na kayo? Tapos na. Salamat, hihina ako. Sorry, Mel. Sorry, Mel. Sorry. Sorry po. Dude, pwede ba ako sa'yo rumektan? Sabi nung kaibigan ng kaibigan ko na hasla, hindi to basta-basta, mahirap maabot, mahirap makakolabo sa pera si Kuya Good. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Pag ako nakulitan, gusto ko na manakal. Biro lang, pero walang sinisino aming ka. 1096, Mandaluyong bayan ng mga buwang polo. 1096. Ako na muna. Sing. Ako talaga, ako talaga. Bilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan.
Good night. Tapos na kayo? Tapos na. Salamat,
Sorry, man. Sorry, man. Sorry.
Sorry po. Love you, man.
ครับผมก็ test เสียงนะครับ สมบูรณ์นะครับในคุณภาพนะครับ นะผมก็สุดยอดนะครับในคุณภาพของเสียงนะครับ ในงบประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ ผมครับ ก็สัมภาษณ์นะครับพี่ครับ เสียงจริงเป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดครับ
นี่ครับมารับนะครับ ผมถึงที่เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับก็ ข้อมูลการติดต่อนะครับ ก็อยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับ อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ผมครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ